เออ ขอเถอะเพื่อน เออ สวย สวยดิ มับเข้าให้ เออ โคตรสุด
จัดทำเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ
กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะคะนี่พบเกม ขุมทรัพย์แห่ง Attack หรือสาวทำนั่นเอง เกมนี้เป็นเกมของค่าย pg นะเพื่อนไป พกทุนมา หนึ่งพันห้าร้อย บาทกดเทอร์โบเปิดเบาๆด้วย bet สามสิบ เอ้ย เขียวมา เอ้ย อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย เขียว เออ สวย อุ้ย โยโห สุดจัด โอ้ย บ้าไปแล้ว โอ้โห โคตรเอาเรื่อง เฮ้ย จะเป็นลม สวยงามดิเพื่อน ไปกันต่อ เอ้ย สวยครับ โอ้โห เสียดายหน้าฟ้า ไปกันต่อ เฮ้ย เข้าแล้ว งงช่ำ มาไวมากเพ่ ไปกันต่อ โอ้โห ไหลไปดิเพื่อน ต่อดีครับ อีกนิด คูณไปอีกดิ โอ สวยดิ โอ้โห ดอกเมื่อกี้สุดยอด ไปกันต่อ สวย โอ้โห โคตรสวย เออ สะสมคูณไปอีกดิเพื่อน เอมา เออ เออ เอาดิ โอ้โห โคตรสุด สุดจัดปลัดบอก ปลัดลาออกยังบอกว่าสุดจัด ไปต่อเพื่อน เออ ขอหน่อยดี โอ้โหเสียดาย อะไรครับเนี่ย แถมไหม ไม่แถม โอเค รู้เรื่องกระเบื้องแตก ไปกันต่อ ไหนก็ไหนๆปรับเบ็ด ตัวสี่สิบอ้าว โอ้โห สวยจัดเบ็ดสี่สิบ แต่อยากเล่นเบ็ดห้าสิบมากกว่า เออ เอาดิ เออ สวย เฮ้ย มาแล้วว่ะ ของแท้ มาอีกแล้วครับท่านผู้ชม ขอสวยๆอะเพื่อน โอ้โห เออ เออ เอาดิ โอ้โห อะไรวะ เออ ไปดิ เออ ขอเถอะเพื่อน เออ สวย สวยดิ มับเข้าให้เออ โคตรสุด เชี่ย โคตรเอา สุดจัดประหลัดบอก โอ้โห หวานเจี๊ยบดิครับ โอ้โห ไม่มาเลย อะไรครับเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เออ โอ้โห อะไรครับเนี่ย ถือว่าสุดจัด กดนอกอีกสักที เออ เออ สวย สวยดิ สวย โอ้โห ปิดจบได้สวยงาม โอเค พอแค่นี้ดีกว่า ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า